ทำข้อสอบให้ครบทุกไอเนี่ยใช่ไหม
อ่า แล้วไปใส่ใน
ครับ นี่นะครับคือเป็นการทำงานของพวกเรานะครับ
เดี๋ยวจะบอกไหมเดี๋ยว
เขาเรียกว่าให้ครบพุทธิพิสัยว่าเถอะ
ตี 2 ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับ
โซ่ที่ใส่
โอ้ยเร็วมันอัดตัวเอง
อย่างละข้อใช่ไหม
ตี 2แล้วพวกผมยังไม่ได้นอนเลย
อย่างละข้อยังไง
คือ
เออแล้วทำไมไม่ถ่ายคนทำงาน
มีประมาณสี่ก็ได้ห้าหกก็ได้แล้วแต่เรา
ผมก็ไม่รู้นะครับว่ากลุ่มผมไปไหนหมดนะครับ
กี่ข้อก็ได้นะ
ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ
คนเดียว
แค่นี้คนเดียว
นี่นะครับ ก็เหลือพวกที่ไม่สวยกับพวกขี้เหร่นะครับ
เรา
ขอบคุณค่ะ
เรา
ขอบคุณ
อัน
ตาย
หลบกล้องเฉย
นี้นะครับ
ตาย
อันนี้ไอ้
เราเลือกคนไม่สวยดีกว่าอย่างน้อยขี้เหร่คือขี้เหร่เลยเด้ไม่สวยคืออย่างน้อยมีสิทธิ์สวยได้นะมึง
ได้ฉายาว่าไอ้กัวครับ
อืม
ขี้เหร่นี่คือขี้เหร่เลยสวยก็สวยไม่ขึ้น
อันนี้ยิ่ง อันนี้ไอ้ไม่สนอม
ไอ้สนอม
ไอ้ไม่สนอมนะครับ
อาราบอ
มันไปแล้วครับ ส่วนผมได้ฉายาว่าไอ้สนอมนะครับ
น้องวันไหน
งานจะเดิน งานจะเสร็จ เพราะมีผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนที่ดีนี่แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาให้นี่มาใหม่สิครับ
เริ่มมือ
ก็เป็นไง
งานทั้งหมดจุดศูนย์กลางคือผมนี่แหละครับ เป็น
เอาเอกใส่กล้องเขาทำไมครับ
บริ
คนไกลเกลี่ยระหว่างเพื่อนนะครับ
เย็นนวดไทย
เดี๋ยว
เพราะมันใช้ห้องผม
บริจาคห้องให้ใช่ปะ
แหมห้อง
อืม
พัดลมก็อยากย้ายเกาะที่พัดลมมันหนาวกว่านี้นะแต่อยากย้ายเหมือนกัน
นี่นะครับนิสัยคนไทยครับ ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับคือว่า ใน
ผมง่วงนอนแล้ว
เปอร์เซ็นต์ของคนนะครับ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชาย แต่แม่งผู้หญิงทำไมมีแฟนกันทุกคนวะ
มันเกี่ยวอะไรวะ เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับการทำงานวะ
คนละเรื่องเลย คนละเรื่องกับการทำงานเลยเมื่อกี้
เออ
ฮะ
เป็นตอนไหน
เกี่ยวตรงไหน
ก็นอกเรื่องไง
โอ้
ก็เป็นข้อสงสัยที่สงสัยมานานแล้วว่า
ผมนอนคนเดียวมาตลอดวัน
ผู้หญิงจะมีประมาณ 60% ผู้ชาย 40%
ผู้หญิงจะมีแฟนมัน60%ไปหมดแล้ว
แต่ทำไมผู้หญิงมีแฟนกันทุกคน จีบใครไม่เหยียบตีนตลอด
นี่ใส่
อืม
เจ็บบ่
เจ็บไหมล่ะ
หัวใจ
ผมนี่นะครับ หน้าด้านเป็นต่อครับ
เจ็บสิละบอ
มึนนะครับ
ยายบอมากดี
นี่ครับ
สมแล้วหรือบอ
นี่เด้อครับ
ใจบอ
อันที่เฮาเฮ็ดแดงๆนี่เด้อคือว่านี่
ผมพูดเลย ข้อแตกต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ
อธิบายใต้ตาราง จะบ่จากตารางพบว่าอะไรสิตึ๊บๆนี่สิ
ผู้หญิงจะเป็นคนตัดใจได้ง่ายกว่าผู้ชายนะครับ
อันนี้ก็นี่เด้อ
หาใหม่ได้ง่ายครับ เพราะผู้ชายรู้สึกเหมือนจะเยอะกว่าผู้หญิง
นี่คือ ซุมนี่เข้าใจตามกันเนาะ เนาะ
แต่อันความเป็นจริงผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
อธิบายตามกัน
ไม่มีแฟนกันทุกคน
นี่ ที่เฮา
ผมคนเดียวโสดโคตรห่าวผมโสด
สิบอกโต้ บอกโต้ก็คือเมื่อกี้
ผมโสดอยู่ห้อง A3
ที่ว่า
ผมนะครับห้อง A3 มาได้เลยครับ
สีแดงนี่คือไว้ใช่คือให้เขียนได้
อยู่แถวไหนผมยังไม่รู้เลยครับ
อยู่หออะไรบอกไม่ได้ทำมาไม่ทัน
หอพีรพงศ์ครับ มีปัญหามาเคลียร์ผมเลยครับ
นี่เห็นบ่ดิ เดี๋ยวเฮาสินี่อันนี้อันนี้แบบนี้
โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ไม่มาช่วยงานนะครับ
เดี๋ยวเสียนแดงให้เบิ่งเด้อ
มีปัญหาเคลียร์เลย ยกเว้นเล็กนะครับเล็ก
นี่นะ
เป็นไม่สบาย
นี่
พักผ่อนได้พักผ่อนได้นะครับ
อันนี้ตัวอย่างข้อสอบแม่นบ่มื้อนี้ก็ใส่หม้องนี้เลย
เล็กให้พักผ่อนได้นะครับ เพราะไอ้ตุ๊ก
ตัวอย่างข้อสอบ แล้วก็อันนี้แนวการ
ไอ้ผู้
ไอ้ตอง
เขียนความเข้าใจกับ
ใครครับใคร
ตัว
ตอง
ไอ้ตอง
ก็มาพิมพ์เพิ่มว่า
นี่สามคนนี้
ตัวอย่างข้อสอบ
ไม่น่าให้อภัยเลยครับไม่น่าเลยนะครับ
ตัวอย่างข้อสอบอย่างผลดันอย่างนี้
อืม
แล้วก็
อย่าประพฤตินะครับแบบนี้นะครับทำ
ใส่ข้อสอบไปวันนี้เด้อ
ไว้ผลบ้านเองก็
งานมาช่วยเพื่อน
ไอ้ขวัญไอ้นุช
ใส่สีแดงมาด้วยดิจะได้จำ
น้องเล็ก
ไอ้ตายไอ้ขวัญไอ้นุชน้องเล็ก
เพราะว่าเขายังไม่ได้ก็ใส่ทุกอันเลย
ใส่สีแดงไว้
เพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่อยู่คืออยู่ในนั้น
กลุ่มผมจะมีผม
ในนี้เอง
ไอ้คนหน้าตาดีคือผม danai นะครับ
กูก็โยนให้ดีให้แล้วตัว
ไอ้คิเรไอ้ตู้ครับไอ้ตู้เนี่ยครับ
เอาครบแล้วเมื่อกี้ นี่
ไม่ต้องพูดอย่างนี้ว่าพี่เลไอ้โจ ไอ้โจไอ้จีไอเอ็มคุณdanai
และ
นี่
จะมีไอเอ็มเนี่ยแม่งแอบไปนอนนะ
คืออันนี้ แนวทางการเขียนสังเคราะห์นี่ก็
เฮ้ย
ไอ้นี่
เขาก็เขียนพิมพ์คือเก่าว่า
ตามไปถ่าย
เหี้ยแอบไปนอน
ถ้ามันสิ้นสุดแบบนี้มันบ่เขาบ่ได้เขียนแม่นบ่
ตามไปถ่ายตามไปถ่าย
แล้วจะมีใคร
เพิ่นก็เขียนว่า
ไอ้โจ้
ตัวอย่างข้อสอบแล้วก็ค่อยใส่
แม่งไอ้นี่ หน้าตาแม่งเครียดแต่แม่งใจเย็นชิบหาย แล้วนี่ผู้ชายหมดแล้วมี 4 คนนะ
อันนี้เข้าใจแล้วเนาะ ก็คือหาตัวอย่างมันประมาณ
แล้วผู้หญิงนะครับจะมีไอ้ต่ายนะครับคือ
หา เอาขอกันไหนให้แต่ว่าอันนี้มัน
สวยเสมอ
สวยเสมอ
นี่คือกำหนดเกณฑ์คือจังซี่นะเด้อ
เป็นคนที่ ความคิดนี่เหมือนคิดเยอะหนักอกหนักใจอะไรตลอดเวลา
เกณฑ์ ก็คือว่าให้ซุ่มนี่มันเข้าล็อก
แบ่งใจ
ให้ซุ่มนี่มันเข้าล็อกกัน
แ
เข้าใจอะ
อยู่จังซี่
ละไอ้หำ
เข้าใจ
โอเคบ่
ไอ้
ไอ้หำหรือไอ้ขวัญนี่แหละครับ
ให้ซุ่มนี้ ให้ซุ่มนี้
เธ
ซุ่มนี้ตรงนี้
อจะเรียกเธอหรือเรียกมันก็ถูกนะมันเป็นผู้หญิงหรือ
ตรงนี้มันเข้าล็อก
คือแบบว่า
ผู้ชายยังไม่รู้นะครับ
แต่มันมีแฟนเป็นผู้ชาย
ให้ รูปแบบเขาโครงหนามันอยู่เมื่อกี้
แต่ไม่รู้มีแฟนได้ไง
อยู่สิ
มีคนมาจีบมันได้ไง
ทำเพื่อน
แม่งผู้ชายตาบอดหรือเปล่าวะ
เจ้าขอจักขออะไรแต่ให้มันเข้ากัน
อยากรู้เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรมันจีบมันแม่งหน้าตาอย่างกับผู้ชาย
ด่าผู้ชาย
นี่
ผู้ชายชอบผู้ชายหรือเปล่า
นี่
ไม่เข้าใจ
เชี่ยแม่ง
หาม
กูมีเมีย
และ
สามีกูเป็นตุ๊ด
ไอ้นุช
และตัวนี้นะผู้เชี่ยวชาญกับคนแรกกับพิมพ์ซื้อข้างล่างเด้อ
นี่นะครับ ไม่สวยเลยยังขี้เหร่พูดมาก
ยังไม่ใช่เลย
โอเคใส่เลยใส่
คือยอมอ่ะ
มันลายเส้นกับ
กลับห้องไปแทนที่ไปช่วยงานกลับไปอาบน้ำ
ลายเส้นกับผู้เชี่ยวชาญ เอ็ดเนี่ย
กลับไปอาบ
มา
แล้วก็เจ็ดคุณนายกับคุณ
น้ำแต่ที่นอน
กลับอาบน้ำ
ชะเอมโอเค
ไม่ยอมชวนเพื่อน
มานอนห้องผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันบอกว่ามันไปขี้
มีหาคน
บอกว่าไปขี้นะครับ และคนไอคนที่ยังไม่มา
โอเคเข้าใจแล้วใช่ไหม
โอเค
ไอภูไอหัวหยองๆไอตัวเตี้ย
โอเคอะไรกัน
ไปอาบน้ำไม่ชวนผม
ๆตัวเตี้ยๆนะครับ
ผู้หญิงที่อะไรมีกล้าม
นี่ ไอผู้หญิงเตี้ยๆผู้หญิงเหมือนข้อมะขามตัวเตี้ยๆนะครับ
ตุกกี้สอง
ตุ๊กกี้สองเนี่ยครับพูดอะไรตุ๊กกี้สองตัวเตี้ยๆ
หลักกิโลครับคุณเห็นหลักกิโลบ้านหรือเปล่าครับ
อ่าเซล
ไอและไอตุ๊ก
ส่งในเฟซอะ
เอาไหมเอาไอตองก่อนไอตอง แชร์เป็นรุ่นพี่แต่แม่งอายุน้อยกว่าผม
หน้าเด็กกว่าผม
ซิวมาซิวมา
ซิ่วมาเด็กซิ่วเด็กซิ่วซิ่วมาจากไหนไม่รู้ครับ
อุบล
โอ้มาจากอุบลนะเพื่อนบอกเมื่อกี้
มึงเพิ่งรู้เหรอ่ะ เป็นน้องปีเดียวแม่งหน้าเด็กชิบหายเลย
เป็นน้องแต่ทุกคนในห้องเรียกพี่หมดเลยครับ
อีตอง
แต่มีผมคนเดียวเลยครับไอตอง
แล้วนายกูถามหน่อยสิเอ็งอ่านอย่างนี้แล้วเอ็งจะดูตัวเองไหมวะกูมันนานเกินแน่นาย
แล้วจะมีใครครับไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กนี่ครับมารผจญนะครับ
เรื่องความรัก
งานไม่ช่วยครับ
งานไม่ช่วย
ไม่ช่วยนะงานไม่ช่วยไอ้ตุ๊ก
หนีกลับบ้านเฉย
นี่กลับบ้านเรียนเสร็จนี่กลับบ้าน
ชิงกันลัก
งานกลุ่มไม่เคยจะคิดมาช่วยไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊ก
มึงเอาโค้ดลงไหมกูอยากรู้
ไม่กล้า
และคนสุดท้ายนะคือคนที่สวยที่สุดนะครับ
น้องเล็ก
น้องเล็ก
น่ารัก น้องเล็ก
นั่น
อืม
น่ารัก
คุยเอ้ย
แต่
คนนี้น่ารักเป็น
คนนี้ให้อภัยครับ
สองมาตรฐานชัด
คนนี้น่ารักแต่เป็นอิสุกุไซตอนนี้
คนนี้ ให้อภัยครับคือไม่สบายเป็นห่วงคือส่งกำลังใจให้ตลอดเลยครับคิดถึงจุงเบ
คิดถึงจงเบ ย
ยเพื่อนมันคล้อยตามเพื่อนครับไอ้คิดถึงจุงเบยนะ
อิสุกุไซแดง
ใช่บอไม่ใช่มาจากไอ้นี่บอ
เฮ้ยอย่างน้อยของกูดีที่สุดนะมึง
อะไร
ที่ไอ้
นะครับ
danai พูดมาของกูดีที่สุดเลยนะ
อะไรไอ้นุชนะ
ไม่รู้กูไม่ได้ฟัง
ดีตรงไหนไม่สวยอย่างขี้เหร่นี่นะดี
ไม่สวยยังขี้เหร่แต่กูมีสิทธิ์เลือกได้นะมึงและแถมกูยังกลับไปอาบน้ำที่ห้องใครก็ไม่รู้กูไม่ได้หนักอกหนักใจหรือไม่ได้เรียกว่าอีฮัมหรือสิ่งผู้ชาย
งานการ อ่านครับ วันนี้ก็พบกันแค่นี้นะครับ
โอ้ยเนาะ
วินาทีต่อไปเจอกันใหม่
พอเหอะ
ไม่กูเจอดีที่สุดแล้วเจอขนาดไหนแล้ว
ไม่โดน
ยังไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนคืนนี้
ขึ้น